เอาแล้วพี่น้องได้เรื่องครับผม คุณครับอุ้ยหนูใหญ่ซะด้วย โอ้ พี่น้องครับ โอ้ตัวนี้ครับพี่น้อง ถือได้ให้นะพี่น้องโอ้แก้วพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ซะด้วย อย่างงามเลยพี่น้องตัวนี้ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมน้ำครับเนาะ พอกับผมคือเก่าครับบรรจง Family ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่บ่วงหนูครับพี่น้อง ตักบ่วงไม้ไผ่ครับผม นี่ครับเฮ็ดเลี้ยวไม่เลยครับ ประมาณ30-40หลังนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะทางเบื้องทางหนูมองนี่ครับ จ้างสวยครับพี่น้องทางย่างเปลี่ยนเลย พี่น้องเห็นปะครับ อุโมงค์ครับอุโมงค์ดักคอมันไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมสิท้าให้เบิ้งนะครับน้องว่ามันไปทางใด อู้ยังงามเลยพี่น้องทางหนูทางนี้ แฟนแบบ มันถนนนะครับมันถนนคนยางนะครับ เห็นป่ะพี่น้อง แฟนป่ะครับ คุณครับ แล้วครับพูดไปทั้งคุณ ผมดักไว้เบิดแล้วครับใส่ดักไว้แล้ว ครับพอยมันกินเขาไม่ไหมเลยนี่ กินเมื่อคืนนี่แหละครับ เก็ดเขาไม่ไหมเลยครับ มันกินเป็นซองไปทางนี้แหละครับ ซองไปน้ำนี่ ครับเห็นป่ะครับ พอยมันกินเขาเมื่อคืนนี่นี่ ครับออกมานี่ อยู่ออกมาหู้นี่แหละครับ นี่ออกมาหู้นี่ครับเห็นป่ะครับ นี่ออกมาหู้นี่ แปลน แดนไปพี่ครับ นี่ครับ มาเข่าหู้นี่ป่ะนี่ เข่าหู้ใหญ่นี่ครับ แล้วก็จะเลียนเขากันแท้พูนครับ ขึ้นกันแท้พูนหูมันอยู่ทางพูนครับพี่น้อง หูอยู่ทางพูน นะครับแล้วมันก็จะเลียนขึ้นมาพี่ เลียนอ้อมพุ่นครับสูงพุ่น ทางมันเป็นแป้งทาง นี่แหละครับ ไม้ย่างสวยครับพี่น้องมื้อนี้ไม้ย่างงามเลยครับ แล้วก็ผมว่าบ่มีคนมาห่างหรอกครับเบิ่งสภาพแล้วบ่มีคนมาห่างเลย หนูสิหลายตัวอยู่ครับแล้วก็บ่แน่ว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อย แต่ว่า ไม้สวยครับพี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามนะครับเนาะเดี๋ยวเราลองยามยามคืนแล้วก็ มื้อเช้าก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่บ่วงให้มันแล้วกันนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผม อย่ามาลุ้นยามบ่วงนำกันครับผม เมื่อคืนมายามมันบ่โดนครับพี่น้องบ่ถืก หนูบ่ทันได้แล่นครับ มายามช่วง2 ทุ่ม เดี๋ยวมาลุ้นกันยามเช้าเนาะครับเนาะ อากาศเย็นๆยามเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า โอ้ครับ กำลังปลูกอ้อยใหม่ๆ มาลุ้นกันเบิ่งครับผมสิถืกก็บ่ถืก <coughs> โอ้ย พยาบาลก็เปิดเพลงอย่างนอกบัดนี้ เข้าโทรศัพท์อีกซะนั่นเนาะ บ่แล่นเนาะพี่น้อง แรกก็บ่ถืก อุ้ย ฮอยตำบ่วงอยู่ครับหลังนี้ ฮอยเหยียบบ่วงอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตจะเข้าเด้อพี่น้อง นะครับหูมันน่ะ บ่ผ่าน โอ้ยหลังนี้ กินอยู่หน้าบ่วงเลยพี่น้อง เก็ดเขาอยู่หน้าบ่วงเลยนี่ ถ้าบ่ถือ <coughs> มันมาสร้างบีสักที <coughs> โอ้ยอันนี้ห้อยตำอยู่ ตำบ่ถือครับพี่น้องห้อยตำบวงอยู่ โอ้อันนี้ก็ตำ บ่ถือครับพี่น้องอู้ ขออนุญาตจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งห้อยมันแล่นน้ำขึ้นครับพี่น้อง ครับ เป็นทางเลย มันตำบวงพี่น้องเห็นป่ะครับ นะครับ เนี่ยบ่ถือครับพี่น้อง นี่เห็นป่ะครับ บ่วงดีดอยู่ครับแต่บ่ถือ เกือบทุกหลังเลยพี่น้องทั้งหมด เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไม้ก่อนพี่น้อง โอ้หนูหลายหนูหลายพี่น้องโหนี่ นี่ ใส่ไว้คือเก่านี่แหละครับพี่น้อง หนูหลายอยู่ครับแลน ผ่านบ่วงเต็มเลยครับ แต่ว่าท่านโดนครับพี่น้องพุ่นนะครับ ทางมันนะครับ พุ่นนะครับห้อยหากิน พุ่นอะ แลนไปลิ้นเป็นทางไปเลยพี่น้องพี่น้อง หนูสิหลายตัวอยู่พี่น้อง หลังนี้บ่ผ่านดอก หลังนี้ก็บ่ผ่านพี่น้อง มาเที่ยวมาทางนี้ก็ <coughs> เอาแล้วพี่น้องได้เรื่องครับผม คุณครับอุ้ยหนูใหญ่ซะด้วย โอ้ พี่น้องครับ โอ้ตัวนี้ครับพี่น้อง ถือให้นะพี่น้องโอ้แก้วพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ซะด้วย อย่างงามเลยพี่น้องตัวนี้ บอกแล้วครับผมเห็นไหมครับ เบอเริ่มเลยพี่น้องเบอเริ่มเลย สุดยอดครับผม ขออนุญาตเก็บจะเข้าด้วยพี่น้องเด้ออย่ามันขัด โอ้ใหญ่เรือพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เก็บแล้ว ครับเบิ้งห้อยถือครับพี่น้อง มูนี่ปุ๋ยเลยพี่น้อง เนี่ยครับหมายมันอู้ยังงามเลยพี่น้องเป็นเขา เนี่ยครับห้อยมันเก็ดเขากินครับ นะครับ กินเมื่อคืนนี่แหละครับ หมายแบบนี้นะครับหนูหลายครับมันเป็นเขาเฮียเขา ที่เขาเกี่ยวแล้วมันงอกมาใหม่นะครับ อาจจะลุยตมนะอย่างน้อย จัดมาหนึ่งแต้มงามๆเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แกนั่นเบิ่งพี่น้องใส่ไว้หาหกหลังโอ้พี่น้อง แกปลาอ้อย หูใหม่ๆอยู่แต่บ่รู้ว่าถือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ บ่ผ่านดอกพี่น้อง อ๋อห้อยตำบ่วงอยู่ตัวละพี่น้อง อันนี้สิหกๆจักหน่อยหรอกครับ ห้อยศูนย์บ่วงอยู่พี่น้องแต่บ่ถึก บ่ได้หมายไว้ครับนะผม <laughs> เบิดแล้วล่ะพี่น้องอึ๊บ โอเคครับผม ยามเรียบร้อยครับผม หมายไหมครับผมหมายสวยได้มาแต้มหนึ่งง่ายๆเลยครับพี่น้องหนูฟุกง่ายครับผม โอ้ตัวงามยังครับพี่น้อง บักง่ายเลยครับ เดี๋ยวครับบักง่ายเลย โอเคพี่น้องแจ๋วครับผม เดี๋ยวห่างทิ้งไว้อีกมือนึงครับพี่น้อง ผมใหญ่มันลงมาใส่ ดักทางน้ำทางนั้นมันแล้วครับ ดักหนาดักหลังไว้แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันอีก มื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นเช้านะครับเนาะ ทางนี้เดี๋ยวใส่เบิ่งคันมันบ่ถือเดี๋ยวสิย้ายไปทางพุ่นครับ อันนี้ผ่านอยู่แต่ว่าบ่ถือ หนูอาจจะบ่หลายซ้ำทางพุ่นครับทางพุ่นสิหลายกว่า มันจะไล่ขึ้นไปหั่นครับห้อยทางมันไปน้ำน้ำมันขึ้นมันน้ำคูนั่น ออกไปพุ่น ถือกินในป่าเขาพี่น้อง หมายป่าอ้อยครับน้ำท่วม น้ำหัวตะแห้งเลยนี่พี่น้อง ผักไผ่ขึ้นเต็มนะครับ โอ้ย มื่น โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมครับ บรรจง Family ครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับผม ได้มาแต้มหนึ่งใหญ่ๆ ครับพี่น้อง พี่ครับ เบิ่มเลยพี่น้อง ถืกหลังสุดท้ายพอดีครับพี่น้อง อยู่ในป่าเขา ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ วิธีหาอยู่หากินตามภาษาคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม